มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไป สัญจรไปทางนอกมื้อนี้ อยู่ในสวน พี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าอยู่มาในดงกล้วยนี่แหละคืออยู่ในป่ากล้วยนี่ก็ เอ่อ ได้ปลูกเงาะ ใส่ไว้ ก็เลย เพราะบางนี่ย่างเขาเดือนที่หาแล้วพี่น้องเงาะนี่ ช่วงที่เขาหน้าหนาวตอนนี้ก็หน้าร้อนโอ้ร้อนขนาดอยู่ในป่ากล้วยก็ยังร้อน แดดจ้าเลย อ่าก็เลยมาสังเกตต้นเงาะ เขากำลังบางต้นก็เริ่มจะแตกยอด เราก็เห็นใบอ่อนใบไม้ใบสีเขียวขึ้นมาแล้วก็เลย อ่า ลองมาใส่ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ให้เขาจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่ปลูกมานี่ย่างก็เดือนที่ห้าแล้วบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยคุ้มแต่ฟางไว้ซื่อแล้วก็แล้วก็รดน้ำ อ่าพอเห็นเขาแตกใบอ่อนขึ้นมาเขาฮ้อนเราก็เลย ต้องมาใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขา เอ่อใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น แล้วก็ <coughs> อ่ารดน้ำให้เขารดน้ำนี่ก็บ่ได้รดทุกมื้อหรอกพี่น้อง เพราะว่ามันหลายอย่างอยู่นี่ก็ทั้งฝรั่งกิมจู ก็สองร้อยกว่าต้นฝรั่งทั้งใส่แดง แล้วก็เงาะนี่ก็ หกสิบ อ่า แล้วก็ พุทรา จัมโบ้พุทราสามรส อ่าอีก รวมแล้ว พืชอยู่ในนี่ ตกเข้าไปสาม ร้อยสี่ร้อยต้นแล้ว หมดก็ต้อง อ่ารู้สึกว่าจะประหยัดน้ำอย่างน้อยพี่พี่น้องเพราะว่ามันจะเข้าหน้าแล้ง ย่านน้ำบ่พอเขา ก็ต้องเว้นมือหดเอา อ่าหดมือเว้นมือวันต่อไปสองมือหดเทื่อนึง อืม เอาบางเงาะก็เลยมาใส่ฝุ่นเลยล่ะพี่น้อง เนี่ยต้นเงาะ อ่ากำลัง แตกยอดเอ่อไม้ออกมาใบเขียวอยู่นี่ เขียวแตกกิ่งออกมาเขาก็เริ่มแตกกิ่งแตก นั่นออกมาเราก็เลย เห็นใบเขียวแล้วก็ เห็นยอดเขากำลังจะเดินก็เลย เออ ต้องมาใส่ฝุ่นใส่ฝุ่นก็ ใส่ทับไปตอน อ่า ได้มาพ่นดินแล้วก็เอาฟางมาคลุมไว้แต่ก่อนนี่แหละพี่น้อง อ่าใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไป อ่ากำมือหนึ่งรอบโค่นต้นเขาไปนี่แหละรอบโค่นต้นเขาเลย แล้วก็มาใส่ฝุ่นขี้งัวนี่พี่น้อง ฝุ่นขี้งัวว่ามันขี้ไก่นี่ใส่ขี้งัวไปซะก่อน มีขี้งัวก็รอบโคนต้นประมาณ สามสี่ กำมือนี่ล่ะพี่น้อง สามสี่ กำมือแต่ละต้นไป อืม นี่ก็เริ่มแตกยอดเห็นใบอ่อนแล้ว ต้องมาใส่ ฝุ่นให้เขา ใส่ฝุ่นแล้วก็สิได้ อ่า เอาดิน กบให้เขาให้ถมโคนต้นอย่างน้อยพี่น้องเพราะว่าบางเงาะนี่ เอ่อถ้าว่าบ่มีวัสดุคลุม โคนต้นเขานี่ต้นนี้ก็คือกัน เพียงแต่ว่า ใส่ไอ้คลุมฟางไว้ซื่อนะพี่น้อง ถ้าได้เห็นหนังแล้วเราก็รดน้ำไว้เขาแตกใบอ่อน อ่าแตกยอดออกมาแล้ว ให้เห็นแล้วสินะก็เลยต้อง มาใส่ฝุ่นรู้สึกว่าอยู่ ในดงกล้วยนี่ก็ หลายต้นอยู่พี่น้อง <coughs> เพราะว่าในอนาคตก็กล้วยนี่มันอายุได้ปีกว่าแล้ว ประมาณสามปีมันก็น่าจะคุณค้นเบิดเออ ก็คาดว่าบักเงาะก็น่าสิใหญ่ขึ้นมา ทดแทนไปจังซี่นะพี่น้อง อ่าคิดว่าว่าซั่นเถาะ ก็เลยปลูกเงาะใส่ไว้ในป่ากล้วยนี่เพื่อป่ากล้วยนี่เพื่อว่าให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง เป็นร่มเงาให้เขาวันต่อไป อืม นี่ต้นนี้เขาก็แตก ใบอ่อนออกมาแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นคือกันพี่น้องนี่ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปต้นละหนึ่งกำมือ แล้วก็ ฝุ่นขี้งัวรอบโคนต้นนี่ก็ อ่าสามกำมือสี่กำมือนี่ล่ะพี่น้อง อ่าหลายต้นอยู่ บางต้นก็เพิ่งเริ่มแตกตาออกมาแตกยอดออกมาใหม่ อ่าบางต้นก็ยังกำลังจะแตกจังซี่นะพี่น้อง ก็เลย ต้องใส่ฝุ่นให้เขาตั้งต้นนี้ก็ เอ่อแตกยอดใหม่ออกมานี่ กำลังแทงยอดใหม่ออกมา เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเขาก็บ่มียอด เนี่ยต้นหนึ่ง ก็เห็นยอดใหม่แล้วพี่น้องแตกใบอ่อนออกมาแล้วยอดอ่อนออกมาแล้วเนี่ย ทุกทุกทุกยอดแล้วเอ่อกำลังสิแตกออกมาก็เลยต้องมาใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยให้เขาสินะพี่น้อง ต้นนี้ก็ตั้งแต่ก่อนนี่ก็เขาอยู่หน้าหนาวก็ ยังบ่ทันได้ แตกอยู่นี่กำลังสิแทงตาใหม่ออกมา กำลังแทงตาใหม่ออกมา อ่ากำลังจะเป็นยอดใหม่แล้วพี่น้องเนี่ย เรามาใส่ฝุ่นใส่ไอ้ปุ๋ยให้เขา ใส่ฝุ่นก็ใส่ บ่ทันได้ใส่หลายพี่น้องเพราะว่าใส่เทื่อแรกย่านเขาสิ เอ่อถึงมันก็เป็นฝุ่นขี้งัวย่านเขาเข้ม นี่พอใส่ขี้งัวไปแล้วพี่น้อง ใส่ขี้งัวยังไปแล้วก็ จะได้ โรยโดโดโลไม โดโลไมปูนขาวโดโลไมนั่นเถอะ อ่า โรยไปรอบโคนต้นเขานี่ละ อ่า โรยไป อืม นี่ก็โรยโดลไม้ รอบๆเลยพี่น้อง โรยจังซี่ แล้วก็พอโรยโดลไม้เสร็จแล้วก็ ที่นี่ก็ อ่า โรยโดลไม้ไปแล้วพี่น้อง โดลไม้ก็ประมาณ อ่า สองกำมือสามกำมือเลยพี่น้อง จากนั้นก็ จะถากดินกบ ไปแล้วก็ค่อยรดน้ำตามเราละพี่น้อง ถาก ถากหญ้าถากดินไว้ละกบไปเลย รอบหลุมเขาเนี่ย กบเข้าไป เศษหญ้าเศษหยังก็ กบเข้าไปเลยเราพี่น้อง ดินก็แข็งแข็งดินแกน แรงก็แรงคักเนี่ย แหงโคโลเลย ไอ้ว่าคันสิขุดหลุมปลูกนี่ขุดบ่ไหวหรอกนี่มันแกน รดน้ำก็บ่มีระบบน้ำไอ้ นั่นเอาพี่น้องไอ้ก็ได้ลาก อ่าเอาสายสายน้ำ ตอนจะรดก็ ลากสายน้ำดึงรถคือจัง คลิปที่เคย อ่า ถ่ายพี่น้องเบิ่งทีนึงแล้ว ก็ใส่ระบบ ลากสายเอาสำหรับพี่น้อง นี่ก็คุ้มไว้แค่นี้แล้วก่อน เนี่ย ก็ต้นต่อไปก็ต้องทำ ในลักษณะเดียวกันนี่แหละพี่น้อง อ่าค่อยๆเฮ็ดไป อ่าเพราะว่าใช้แรงงานคน อ่า บ่ได้ใช้เครื่องทุนแรงก็ใช้แรงงานคนปลูก ก็ค่อยๆเฮ็ดไป อ่าโกยดินมาถมมาสิโอ้ยดินก็แก่น แล้วมันเป็นที่ลาดชันนะพี่น้องลาดชันลงไปจังซั่น อ่ามันเป็นเนินลาดชันลงไป คนในป่ากล้วยนี่ก็ได้ ปลูกต้นเงาะสับไว้เบิดแล้ว ใส่ต้นกล้วยเป็น พืชพี่เลี้ยง อ่า พรางแสงให้ต้นมะเงาะเอาสันต่อไปพี่น้อง พรางแสงให้ต้นมะเงาะไป ใส่ฝุ่น อ่าได้ ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ย ให้ครบทุกต้นแล้วในสวนกล้วยนี่ เดี๋ยวก็จะต้อง โกยดิน โรยโดโดลไม้แล้วก็ เอาดินกบคือจังต้นนี้แหละพี่น้อง ทำเป็นลักษณะเดียวกัน อ่า เบิ่งในโอกาสต่อไปก็สิมาอัปเดต อ่าให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆว่าปลูกเงาะ อ่า อยู่เทิงภูเขาเนี่ย อ่าดินแก่นๆแห้งๆนี่พี่น้อง มันสิได้ผลบ่จังได สิได้เป็นหน่วยบ่ได้กินหน่วยบ่ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเอ่อมันแตกยอดออกมางามบ่ สินะนี่ประมาณอายุได้ประมาณ ย่างเข้าเดือนที่ห้าพี่น้อง เดือนที่ห้าก็เกือบครึ่งแล้วล่ะ อ่าไอ้ว่าสี่เดือนครึ่งนะไป อ่า ต่อไปหกเดือนเจ็ดเดือนถ้ามันเติบโตถ้ามันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ก็สิมา อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณ อ่าพี่น้อง ผู้ชมที่ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ